สนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆโดย น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรเด็ดจากครัวคู่คุณ อร่อยมาก กรอบนาน ทานกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ 094 367 3056 และ 094 367 3058 หลอนดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรครัวคู่คุณครับ ผมรับประกันนะครับว่า น้ำพริก อร่อยจริงๆครับ กรอบตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายเลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับครัวคู่คุณ ที่สนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆกับช่องหลอนดีคลับครับ และเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแมน คุณแมนนะครับ เขาไปเจอเหตุการณ์นี้กับตัวของเขาเอง เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราว ที่คุณแมนได้เจอกันบ้างนะครับ และผมให้ทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันให้ดีๆนะครับ สวัสดีครับพี่แอดมิน ผมชื่อแมนนะครับ เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นกับตัวของผมเอง และผมก็ต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2550 ครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ตัวของผมเอง ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดปทุมธานี จริงๆแล้วนะครับ ผมน่าจะต้องไปที่กรุงเทพ แต่วันนั้นมันดันมืดที่จังหวัดปทุมธานีซะก่อน ผมก็เลยคิดว่า ก็กะว่าจะนอนพักที่ปทุมธานีสักคืนนึง แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเดินทางต่อ พอผมไปถึงที่นั่นนะครับ ผมก็ไปติดต่อที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ลักษณะของโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้น น่าจะ5ชั้นถึง7ชั้นประมาณนี้นะครับ และโรงแรมนี้ อยู่ติดกับถนนพหลโยธินครับ แล้วก็ โรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์ครับ พอผมไปติดต่อเจ้าหน้าที่ในเคาน์เตอร์นะครับ ก็คุยกันไปคุยกันมา ค่าห้องคืนละ750 บาทครับในสมัยนั้น แล้วพนักงานที่เคาน์เตอร์ ก็ยื่นกุญแจให้ผม หมายเลขที่อยู่ติดในพวงกุญแจก็คือ ห้อง315ครับ แล้ว พนักงานก็บอกว่าให้ผมเนี่ย เดินขึ้นไปเองเลย ใช่ครับ ผมก็เดินจากชั้น1ขึ้นไปชั้น3ในระหว่างที่ผมเดินขึ้นบันไดอยู่นั้นนะครับ ผมก็คิดในใจว่า เอ๊ะ มันปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปห้องหรือว่าจะขึ้นห้องหรือเช็คอินห้องอะไรเงี้ย มันจะต้องมีเจ้าหน้าที่หรือมีพนักงาน ขึ้นไปกับเราด้วย ก็เพื่อตรวจเช็คก่อนที่เราจะเข้าพัก เพื่อดูว่าแอร์ดีไหมไฟดีไหมห้องน้ำไหลไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โรงแรมแห่งนี้ ให้ผมเดินขึ้นไปเอง พอผมเดินขึ้นไปถึงที่ห้อง315นะครับ ผมก็ไปหยุดตรงหน้าห้อง ใช่ครับ มันเป็นหมายเลขห้องอะ315ตรงกับกุญแจที่ผมมีพอดี ผมก็เลยเอากุญแจที่อยู่ในมือนะครับ เสียบเข้าไป แล้วบิดลูกบิด พร้อมกับดันเข้าไปครับ แต่ในขณะที่ผมดันประตูอยู่นั้นน่ะ แปลกนะครับ มันดันไม่ออกครับ ผมดันอยู่ 2-3 ครั้ง มันก็เหมือนจะเปิดได้ ในขณะที่มันแง้มออกไปนิดนึงนะครับ มันกลับมีแรงผลักออกมาจากข้างในห้องอ่ะ เพื่อไม่ให้เปิดประตู ตอนนั้นผมรู้สึกแบบ งงเหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็คิดได้ว่า เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเคาะประตูก่อน ใช่ครับ ผมก็เลยตัดสินใจเคาะประตูเข้าไป3ครั้ง ป๊อกป๊อกป๊อก คราวนี้ครับ ประตูมันเปิดเอง โดยที่ผมอะยังไม่ได้ผลักเข้าไปเลยครับ และตัวของผมเองนะครับ ก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องผี เรื่องวิญญาณอยู่แล้วครับ แต่ผมก็คิดในใจว่า เราอะมาดี เรามาพักดีๆอะก็คงไม่มีอะไรหรอก พอประตูเปิด ผมก็ก้าวเข้าไปในห้อง ลักษณะของห้องก็คือ เปิดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็เป็นห้องโล่งๆ มีเตียงอยู่ทางขวามือ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตู้ เป็นโต๊ะ ชั้นวางทีวี แล้วก็มีแอร์อยู่ข้างบน มองไปข้างหลังห้องก็เป็นระเบียงครับ ส่วนห้องน้ำอ่ะจะต้องออกระเบียงออกไป ห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือหลังตรงระเบียงเลยนะครับ สภาพภายในห้องนะครับ ห้องสะอาดมาก ดีมาก ข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้พร้อมใช้งานครับ ก็เรียกได้ว่าห้องนี้ไม่มีที่ติเลยทีเดียว แต่กลิ่นครับ กลิ่นน่ะ มันรู้สึกว่าเหม็นอับ แล้วก็เย็นเยือกจนถึงรูจมูก ทั้งๆที่ยังไม่เปิดแอร์นะครับ ตอนนั้นผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า ห้องสะอาดขนาดนี้ แต่ทำไมมีกลิ่นอับ ผมก็เลยคิดในใจว่า ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอเจ้าของห้องคนก่อนๆเนี่ยที่เคยอยู่เนี่ย ก็บอกว่าช่วยดูแลรักษาผมด้วยนะ ผมมาพักแค่คืนเดียวเอง เพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับ ผมก็เลยพูดออกไปแบบนั้น ตอนนั้นเวลาประมาณ 6:30 ครับ ผมเก็บข้าวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมก็เลยออกไปหาอะไรกินข้างนอก แต่แปลกมากนะครับ วันนั้นน่ะ ผมขับรถวนไปตั้งหลายร้าน ที่เป็นร้านอาหารตามสั่งก็ดีหรือร้านอาหารนะครับ เขาปิดครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรด้วย ไปถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าหมด ผมไปถามอยู่ 2-3 ร้าน ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วันนี้เป็นวันอะไรวะ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้ออะไรเข้าไปกินในห้องก็ได้ แค่มื้อเดียวเอง ผมมองไปข้างหน้าในระหว่างขับรถนะครับ ผมก็เห็นว่าข้างทางข้างหน้าผมเนี่ย มันมีควันอยู่ข้างทางครับ ผมก็ไปจอดรถตรงนั้น ใช่ครับตรงนั้นอะมันเป็นร้านไก่ย่าง เป็นร้านข้าวเหนียว ส้มตำ ผมก็เลยซื้อไก่ย่างไป2ไม้ครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งพร้อมกับส้มตำถุงหนึ่ง ก็กะว่าเอาไปกินที่ห้อง ผมก็เลยสั่งแม่ค้าไปว่าเอาผมขอเผ็ดไม่หวานนะครับ แล้วก็ไก่2ไม้ข้าวเหนียว1ห่อ พอได้ของเสร็จนะครับ ผมก็ขึ้นรถแล้วกลับโรงแรมเลยครับ ผมอะ กลับไปถึงโรงแรมประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับวันนั้นอะ ก็กะว่าอาบน้ำอาบท่าเสร็จอะ ก็จะออกมากินข้าว ก็คือมีข้าวเหนียว ไก่ย่างแล้วก็ส้มตำ ผมเอาข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะครับ วางไว้ที่โต๊ะมุมห้อง ตรงมุมห้องจะมีโต๊ะเหมือนโต๊ะกินข้าวอยู่ชุดหนึ่งครับ ผมก็ไปวางไว้ตรงนั้นอะ แล้วผมก็เข้าไปอาบน้ำ ก็ในระหว่างที่ผมอาบน้ำก็ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน15นาที ผมก็ออกมา ก็จัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็กะว่าจะนั่งกินข้าวซะหน่อย ผมก็เดินไปที่โต๊ะครับ บนโต๊ะก็จะมี ไก่ย่าง2ไม้ มีข้าวเหนียว มีส้มตำ ผมก็พยายามแกะถุงส้มตำอยู่และเทใส่จาน แต่แปลกมากครับ ในระหว่างที่ผมแกะอาหารชุดนี้อยู่นะครับ มันกลับได้กลิ่นเน่า กลิ่นเหม็นลอยมาแตะจมูกผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ากลิ่นนั้นมาจากไหนครับ ก็ลองลองดมดู อ๋อ มันเป็นกลิ่นไก่เน่า มันเป็นกลิ่นส้มตำที่มันมีรสบูดครับ ผมก็คิดในใจว่า เอ๊ะ หรือว่า เราเอาวางไว้ที่นี่มันถึงบูด ทั้งๆที่ออกจากร้านเมื่อกี้ ไก่ย่าง2ไม้ก็ยังร้อนอยู่ ข้าวเหนียวก็ยังร้อนอยู่ ส้มตำก็ตำใหม่ๆแท้ๆ ผมคิดว่าเอ๊ะหรือผมเก็บไว้ไม่ดีหรือเปล่า ผมก็เลยตัดสินใจไม่กินครับวันนั้นอะ ผมก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ย ทิ้งในถังขยะที่อยู่ปลายเตียง ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกคืนเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ออกไปหาอะไรกินก็ได้ ในขณะนั้นนะครับ ผมก็ทั้งหมดทิ้งในถังขยะ แล้วผมก็เตรียมตัวเข้านอนเลยครับ ผมดูนาฬิกาตอนนั้นก็ 5 ทุ่มกว่าแล้วแหละ ก่อนนอน ผมก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกติครับ เพราะปกติแล้วอะ ผมไปพักที่ไหนนะครับ ก่อนที่จะนอนผมก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ แล้วผมก็นอนหลับไปครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมหลับไปนานเท่าไหร่ แล้วผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับ ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ มันเป็นเสียงเหมือนกับมีคน มารื้อมาแกะถุงอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ที่ถังขยะครับ ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะ เสียงเนี้ย ใครเป็นคนทำ หรือมันดังมาจากห้องข้างๆ ผมก็เลยพยายามลืมตาขึ้นครับ และสิ่งที่ผมเห็นตรงถังขยะก็คือ ผมเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งครับ กำลังนั่งแกะถุง เป็นถุงส้มตำถุงไก่ย่างกับข้าวที่ผมทิ้งไปครับ แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็กำลังนั่งกิน ข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ย่างอยู่ตรงถังขยะครับ ตอนนั้น ผมเหมือนโดนสะกดให้มองไปอยู่ตรงนั้นผมพยายามลุกขึ้นลืมตาแต่ผมลุกไม่ได้ครับ ได้แต่มองเธอ ที่เธอกำลังนั่งกินอยู่ ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากครับ ผมเป็นอย่างนั้นพักใหญ่เลย จนไม่รู้ต้องทำยังไง แต่แล้วผมก็ได้สตินะครับผมก็นึกถึงคาถาบทหนึ่ง เป็นคาถาขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ผมก็ท่องคาถาบทนั้นในใจ จนผีผู้หญิงคนนั้นน่ะ หายไป และสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือ ผีผู้หญิงคนนั้นเป็นใครครับ เขามาได้ยังไง และทำไมเขาถึงไปกินของเสียของบูดของเน่าตรงนั้นครับ พอผมได้สติ ผมก็เปิดไฟครับ แล้วก็มานั่งสวดมนต์ แผ่เมตตา เพื่อแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้หญิงคนที่ผมเห็นเมื่อกี้ครับ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าผมอะเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณอยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่ได้ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่ได้อยากเจอนะครับ หลังจากนั้นอะ ผมก็ล้มตัวนอนลงไปสักพักหนึ่ง ผมฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับในฝันนะครับ มาหาผมที่ห้องนี่แหละ แล้วเธอก็บอกว่า คนที่ผมเห็นเมื่อกี้ คือตัวเธอเอง เธอ อยู่ที่นี่มานานมากครับ เธอหิว แล้วเธอก็ไปไหนไม่ได้ เธอขออย่างเดียวก็คือ ขอให้ผมเนี่ย ทำบุญให้เธอหน่อย แล้วหลังจากนั้นผมก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาครับ ผมก็รู้สึกว่า มันปวดหัวมันเหมือนไม่ได้นอน ผมก็เลยออกจากห้องครับตั้งแต่เช้าเพื่อไปซอยใส่บาตร ผมเดินออกมาที่หน้าโรงแรมครับ ที่หน้าโรงแรมมันติดถนน ก็จะมีพระมาเดินบิณฑบาตครับ ผมก็เลยไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง ใส่บาตรให้กับผีผู้หญิงคนนั้นครับ และหลังจากนั้นมานะครับ ผมก็ไม่เคยฝัน หรือว่าเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้อีกเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเหตุการณ์ที่คุณแมนเจอ หลอนกันบ้างไหมครับ บางคน อาจจะฟังแล้วอาจจะบอกว่าไม่หลอน แต่ถ้าเจอกับตัวเองนะครับ แค่เสียงยังหลอนยังผวากันเลย ถ้าเห็นเป็นตัวเป็นๆอย่างคุณแมนนะครับ ก็คงจะช็อกไปเลยนะครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ